หูอื้อ คันหู แสบหู ปั่นเลย <laughs> เสียวดี <laughs> สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ หู <laughs> ถามกันมาเยอะเนาะ หูอื้อเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นว่า <laughs> คนหูอื้อก็สิมีเสียงวิ่งวิ่งอู้อู้อี้อี้ แบบคล้ายๆว่าหูดับหรือว่าจั่งใดล่ะ ถ้าคนเป็นแล้วมันสิรู้อาการของมันนะพี่น้องว่า มันอธิบายยากนะ หูอื้อ รวมถึงคนที่เป็นแสบๆคันๆแบบเจ็บๆอยู่ในหูนะพี่น้องนะ มันก็บางทีมันก็ <laughs> ออกอาการปวดนำ บ่ยากดอก แค่อาการเล็กๆน้อยๆ เฮาบ่ต้องไปพึ่งเขา ขอให้แค่รู้ว่าในบ้านนี่เฮามันมีนะครับ แล้วอีสานบ่เจ้าก็สินำพาเอาแบบง่ายๆ แก้แบบง่ายๆ แต่เห็นผลนะครับ แค่หูอื้อ แสบๆคันๆในบั้งหู ภูมิปัญญาบ่ต้องเสียตังค์ ประหยัดดีคักยิ่งว่า <laughs> แนวปั่นหูบ้านเจ้ามันมีอยู่แล้ว เตรียมไว้จักอันนึงนะครับ บัดทีนี้ก็นี่ เห็นบ่ แนวกินกับผักกับลาบนี่นะ นี่ รู้จักหรือไม่ต้นอะไร นี่ ใบหูเสือ <laughs> ใบหูเสือนั่นนะพี่น้อง เฮาก็เด็ดมาจากใบหนึ่งนะครับ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ อันนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่ใบหูเสือนะครับ เฮาก็บีบเอาน้ำมันนะครับ ยองๆจากหน้อยนั่น ยองให้มันเป็น ให้มันน้ำมันออกนะครับ แล้วเฮาก็จุ่มเอาเลยนะครับ แบบนี้ นี่ มันก็สิเปียกๆจังซี่แหละนะครับ นี่น้ำใบหูเสือนะครับ นี่ ออกสีเหลืองๆจังซี่เลย ให้สำลีนี่มันโชก โชกชุ่ม ชุ่มด้วยน้ำแบบน้ำเยอะๆเลยนะครับ เนี่ย เฮ็ดตามละบ่ สำหรับคนที่หูอื้อ คันหู แสบหู ถ้าเฮ็ดตามแล้ว น้ำอันนี้มันก็สิชุ่ม ชุ่มนะครับ แบบให้โชกเลยนะครับ เฮาก็มา นี่เลย ปั่นเลย <laughs> เสียวดี <laughs> มันก็สิออกเย็นๆซื่อๆนะพี่น้อง บ่แสบบ่ฮ้อนบ่หยังเลยนะครับ หูอื้อด้านใดก็แหย่หูนั่นแหละ หูอื้อหรือมันวี่ซี่ก็มาเปลี่ยนหูแหย่ก็ได้ <laughs> สบายดีนะครับ นี่ มาเฮ็ดมื้อละจักเทื่อสองเทื่อเนี่ยพี่น้อง แล้วก็จัก 2-3 มื้อนี่ รับรองว่าไอ้หูอื้อนี่หายอีหลีนะครับ อาจสิบ่ถึง 2-3 มื้อก็ได้ แค่มื้อเดียว <laughs> สองสามเทื่อนี่หายนะครับ หูอื้อนะครับ มันบ่อยู่ดอกในหู มันก็สิได้ยินเป็นปกติ แล้วก็สิบ่มีเสียงอู้ เสียงอี้ เสียงงึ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 งอยู่ในหู เน้นอีก ปั่นหูนี่ก่อนบัดทีเนี่ย <laughs> มันเย็นหูดีนะครับ สบายเลย รวมถึงคนที่มีอาการแสบ อาการคัน เป็นแผล เป็นอิหยังอะ ที่เฮาเกิดจากการแคะ การแงะหูอิหยังนั่นนะพี่น้องนะ อันนี้เฮา มันก็สิไปสมานแผล หรือว่าพวกอาการเจ็บอาการแสบในบั้งหูนี่ก็สิหายไปนะครับ <laughs> ง่ายบ่ ง่ายๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ก็คนถามมาเยอะ อีสานบ่เจ้าก็เอามาบอกกันจังซี่แหละนะครับ เพราะว่ามันผักอันนี้มันก็ผักพื้นบ้านของเฮาอยู่แล้ว เอาไว้กินกะลาบกะนั่นน่ะหอมนะครับ <laughs> มันหอมมันแซ่บอีกต่างหากนะครับ ใบหูเสือนี่ ไผมีอาการจั่งว่ากะลองเอาใบหูเสือมาทำเบิ่งนะพี่น้อง อันนี้เฮาบ่ต้องไปพึ่งเขา บ่ต้องไปเสียตังค์อิหยังเลยนะครับ แค่ง่ายๆ เฮามาทำแล้วมันก็หายอีหลีนะครับ นี่คือภูมิปัญญาบ้านเฮา <laughs> นำมาบอกมากล่าวกัน หรือว่ารู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดนั่นก็เอาไปบอกเพิ่นนะครับ มันบ่นั่นดอก ความรู้แบ่งปันกัน <laughs> คนบ้านเฮาฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ <laughs> สวัสดีครับ